เครียดอยากนอนแต่นอนไม่หลับ
มันทรมานนะ
ทรมานมากแล้วก็ตาสว่างแล้วตื่นเช้ามาก็มีอาการเพลียๆเออเออออ
เพลียอ่ะหรือบางคนแบบว่ารู้สึกแบบฉันนอนนานแล้วนะแต่ทำไมตื่นมาแล้วรู้สึกแบบมันไม่อิ่มอ่ะ
ใช่ป่ะ อืม แล้วก็จะปวดหัวปวดตุ๊บๆอยู่ท้ายทอย
อาการเหล่านี้นะคนเป็นกันเยอะมากเพราะอะไรรู้ปะติดหน้าจอไง
ค่ะ อา
อยู่กับหน้าจอมือถืออยู่กับแท็บเล็ตนานๆมันก็มีผลทำให้จอประสาทตาเสื่อมดูนานๆปุ๊บมันก็ส่งผลให้เป็นไมเกรนเขาถึงบอกว่าห้ามดูโทรศัพท์ก่อนนอนแต่ถามเอาจริงๆทุกคนอะก่อนนอนคืออะไรดูโทรศัพท์ก็เพราะว่าเราอะติดโซเชียลไงทุกคนดังนั้นมันมีผลทำให้เกิดความเครียดสะสมอ่า
อา ถ้าเจอปัญหาแบบนี้อยู่เลยนะคะให้ เอ ดับเบิลยู แอล นะคะ Royal Jelly สองหนึ่งแปดศูนย์ ตัวพรีเมียมนะนมผึ้งแท้นะคะที่มีโดสเข้มข้นสูงสุดถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัมไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลทานแล้วไม่อ้วนดูแลได้เลย
วิธีทานง่ายมากสมมุติแบบเราอยาก maintain ร่างกายวันละหนึ่งเม็ดเช้าและก่อนนอนแต่สำหรับคนที่มีปัญหาปวดหัวไมเกรนนอนไม่หลับสองเม็ดก่อนนอนทานได้ต่อเนื่องและอย่างที่บอกเลยนะเขาทำกระปุกมาให้เราใหญ่ขนาดนี้สามร้อยหกสิบห้าเม็ดหมายความว่าเขาให้ทานต่อเนื่องเป็นปีทานได้เลยไม่สะสมแน่นอน
เช้าหนึ่งค่ะ นะคะ ซึ่งนม ค่ะซึ่งนมผึ้งนี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลของสมองนะคะทำให้สมองของเราเนี่ยผ่อนคลายแล้วก็ช่วยให้เรานอนหลับมีประสิทธิภาพตื่นมาก็จะสดชื่น
ก็สดชื่น
สดใสสมองไม่เบลอไถฟีดได้ต่อค่ะเพราะการนอนเป็นสิ่งสำคัญมากๆนะคะ
<laughs>